สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ ช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับ วันนี้ก็มาให้อาหารตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ ไก่ที่บ้านก็เหลือไม่เยอะนะครับมีตัวเมีย ตัวผู้ หายตายจากไปหมดแล้ว ดูครับดูตัวเมียครับ อันนี้มันไปแอบไข่ในป่ามา ออกมาสองสามตัว บางตัวก็ตัวหนึ่งสองตัวฮะ ตัวนี้ไก่หนุ่มๆแทบไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับดูครับมีแค่ตัวสองตัวเองนะครับ ตัวเมียเยอะครับดูครับ ตัวนี้มันก็ไม่ได้เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์นะครับ โอ้โหตัวเมีย ตัวนี้เมื่อก่อนเป็นลูกไก่พ่อไก่ที่ผมเคย ลงคลิปไปนะครับตอนนี้มันเริ่มแก่มันเป็นพ่อไก่เองแล้วนะ ตัวเมียเยอะครับที่บ้านไข่กันนะโห เอานี่เอาเฮ้ย ช่วงนี้เงียบๆนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ดู ที่บ้านผมเขาก็ไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะครับ ช่วงนี้เงียบๆ นี่ ไปโดนไก่ป่าที่ไหนปี้มาแล้วออกลูกเป็นลูก ไก่เถื่อนนะครับ นี่ก็ตัวเมียนะครับ ตรงนี้ไก่ของผมก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะมัน ผสมกันเองกันนะก็ไม่ได้ เอามา เสริมใหม่นะครับ ปล่อยไปเลี้ยงเป็นไก่บ้านไปครับปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติเนาะ วันนี้ถ่ายให้ดูครับ เช้าที่บ้านก็เหลือเท่านี้นะครับ ยังไงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ